สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สนใจถังสำรองน้ำไหมครับท่าน
ก็นี่อยากได้ถังนี่แหละ
โอ้ยรุ่นนี้ดีมากเลย
รุ่นนี้ดี
ใช่
ดียังไง
รับประกันสิบปีเต็ม
รับประกันสิบปีเต็ม
ใช่สิบปีเต็ม
โอ้ยยังไงต้องไปซื้อแล้ว กว่าจะได้ใช้น้ำสิบปีนู่น อยู่บ้านกูเปิดก๊อกนี่ไม่ถึงห้านาทีเต็มแล้ว อันนี้สิบปีเต็มโอ้ยใครจะมาซื้อ
คนละเต็มคนละเต็มหมายถึงการรับประกันผมไม่ว่าน้ำเต็มสิบปีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ดูนี่
ก็นั่นแหละรับประกันสิบปีเต็ม
ใช่
อยู่แถวบ้านเปิดก๊อกห้านาทีเต็มแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ เปิดตัวสบู่ดีครับ แบรนด์ของประธานฮ่างนะคะ อยู่ที่ตลาดบ้านไม้นะคะ เย็นนี้เจอกันฟรีคอนเสิร์ตนะคะมื่อนี้กับมาตั้งบักฮงไห่ทีมงานกิน เอาเผ็ดไหมพี่แนน
พอแล้วจะเต็มโคกแล้ว
อ๋อโคกมันเล็กเนาะ อืม ต้องมีลีลาเลย
แมน
เอ้ย
สิ
เฮ้ยเลย อ๋อตรงนี้เนาะ
แมน
ใส่กระเทียม
ถ้าแต่ตำมาเป็นแล้ว
ผงชูรสอะไร
เฮียเบิดมันบอแซ่บ
จะสีไอการตำบักฮุงน่ะมันต้องเป็นจะสีใดมันต้องใส่บักพริกใส่อันนี้บ่แม่นว่าจะใส่เครื่องปรุงไปเบิดจะสั่นใด ฮะโอ้ยลืมเนาะแต่บ่จุบ่เทะเลยเนาะ ไม่ยังไง
เสียบตา
ท่านดิพริกบ้านใดแหละเดี๋ยวมันก็สิ ก็สิแสบ
ข้าแว่นมาทันก็เข้าไปได้
วิธีตำส้มตำตำพริกแบบไม่ให้โดนตา เงยหน้าขึ้นจะหน่อย
จังซี่สวง
อ๋อเป็นสันบอก
เออ
เออว่าสิว่ากันสิเสียดากได้เออไม่สิถูกแล้ว นี่
แต่ยังเดินจำได้ปะเนี่ย
ใส่ผงชูรสไปแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาล
แท้
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันหวานเดี๋ยวเราค่อยอันนั้นเอา มีดไม่คม
กินก็ได้
นี่ มะนาวจะบีบแบบนี้ก็ไม่อร่อยนะทุกคนต้องแบบนี้
พิสนิม
ต้องแบบมีสนิมด้วยเออปลาร้า
โอ้ยจะแม่นเขาเบาได้ปิดฟ้าหน่อยเหยียบหัวค่ะวะ หอมหรือเหม็น
กินปลาร้ากับกิน น้องสาวไม่ต่างกัน
นี่ครับต้องเข้าแล้วนะ
สบู่ที่ครับสามารถล้างหีได้นะ ทั่วไปไม่แสบตาและไม่แสบหีด้วย
กินปลาร้า
คนละชิม
แค่แค่เสียงหันสากหยอกโคกกระแสบแล้วพี่น้อง
ยองเลยแหละมันยองอะไร วิธีใส่มะละกอ
เดียดผ้าใส่ บังฮุงเด้
วันนี้เรา เลี้ยงส้มตำแล้วก็เลี้ยงข้าวเที่ยง เพราะเรามีตัวแทนมาจากฝั่งลาวร้อยกว่าชีวิตสองรถบัสพี่น้อง เพราะว่าสบู่ของเราไปเปิดตัวอยู่ที่ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เปิดตัวอยู่ที่ฝั่งไทย อย่างเป็นทางการค่ะ พี่น้องหันทางนำให้เขาเบิ้ง ชิมชิมยายชิม
จานไหม
จานไหม อืม อร่อย